ลองไปฟังกันได้นะคะ
เรา เรียก energy หน่อยไหมเพราะว่า เราจบเพลงช้ามา
เราใช่แล้วเราพูดเมื่อกี้เราพูดเยอะคนยืนอาจจะเมื่อยบ้างแล้ว
ใช่ อาจจะอ่อมละตอนนี้
ถูกเส้นอาจจะตึง ทุกคนคะในนี้มีใครชอบเต้นบ้างคะ
เราอาจจะยืดเส้นยืดสายกันหน่อยวันนี้
มากับพิกซี่ทั้งทีเนี่ยจะมาแบบยืนดูอย่างเดียวไม่ได้
น้องๆหนูๆเต็มเลยนะจ๊ะวันนี้
ขอดู step หน่อยได้ไหมคะ
เรามาขยับร่างกายกันดีกว่า
พูดออกมาก็เพื่อตัวเองทั้งนั้นก็เพิ่งเข้าใจว่าเธอจะ have some fun ไม่รู้สนุกไหมไปเล่นที่อื่นไปไปไกลๆไม่ได้ก็ ฉันก็คงไม่รอแล้วถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปเอาอยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอเสียทีถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยืนกันแบบนี้เหนื่อยเต็มที ไม่ได้ก็ไม่ เดี๋ยว หนูขออีกท่าหนึ่ง เมื่อกี้หนูทำอะไรอย่างเงี้ย อย่างงี้หนูทำอะไรนะ
ไม่เคยดูอ่ะ
ไม่เคย
ทุกคนเคยดูไหมคะ
มาร้องไงอ่ะ
มันร้องว่าไงนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ร้องเข้าทำนองเพลงของเราแล้วเดี๋ยวหนูเต้นท่าเดิม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปเอาอยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอเสียทีถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยืนกันแบบนี้เหนื่อยเต็มที ไม่ได้ก็ไม่เอา เฮ้ยเริ่มพี่กำลังมันเลยเมื่อกี้โอ้โหเขาเล่นให้ไม่เต้น
เหนื่อยละ ค่ะ เป็นแบบ
ขอบคุณมากค่ะ พี่ชอบหนูมากเลยอะวันนี้
พี่พอแล้วหนูสงสารน้องหนูเหลืออีกหลายเพลงเดี๋ยวเต้นไม่ไหว
เดี๋ยวนอนแปรจะ
เต้นไม่ออก
เดี๋ยวมือปืนจะเก็บปืนแล้ว
โอเคค่ะก็
โอเค
เรากลับเข้าเรื่องก่อนเมื่อกี้เป็นแบบว่าสีสันสีสันออกทะเลไปไกลมากเอาเป็นว่าพวกเราอยากฝากผลงานเนาะของพวกเรานะคะทั้งอัลบั้มใหม่แล้วก็
ใช่
solo single ของพวกเราด้วยนะคะชื่ออัลบั้มว่าอัลบั้ม
ครับผม
Moon นั่นเองนะคะตอนนี้ก็เหมือนเปิดให้
มูน
pre-order แล้วด้วยนะคะ
ใช่แล้วฝากด้วยครับผมมา
ครับ
เข้าสองเพลงสุดท้ายของเราในวันนี้กันดีกว่า
โอ้โห
ทุกคนพร้อมไหมคะ